รถซูเปอร์คาร์ที่อาจทำให้คุณต้องทบทวนนิยามของคำว่า รถขับขี่แท้อีกครั้ง Capricorn ศูนย์ หนึ่ง Zagato คือผลงานชิ้นเอกจากเยอรมนีที่ท้าทายกระแสรถยนต์สมัยใหม่ ด้วยความดุดันของเครื่องยนต์ V แปด Supercharged แปดร้อยแปดสิบแปด แรงม้า และเกียร์ธรรมดา ห้า จังหวะที่จะพาคุณย้อนกลับสู่ยุคทองของรถสปอร์ต แต่ที่น่าสนใจคือนี่ไม่ใช่รถซูเปอร์คาร์ทั่วไปที่เน้นเทคโนโลยีล้ำสมัย หากแต่เป็นรถที่สร้างขึ้นมาเพื่อความรู้สึกแบบดิบๆบริสุทธิ์ที่สุด Capricorn Group บริษัทเยอรมันชื่อดังในวงการมอเตอร์สปอร์ตที่เป็นซัพพลายเออร์ชิ้นส่วน ให้ทีมแข่งระดับโลกอย่างฟอร์มูล่าหนึ่ง แอล เอ็ม พี หนึ่ง และ World Endurance Championship ได้เปิดตัวผลงานชิ้นแรกในรูปแบบซูเปอร์คาร์สุดพิเศษภายใต้ชื่อ Capricorn ศูนย์ หนึ่ง Zagato และนี่คือจุดที่ทำให้รถคันนี้แตกต่าง มันปฏิเสธ ทุกเทคโนโลยีสมัยใหม่ ไม่มีหน้าจอสัมผัส ไม่มีระบบดิจิทัลที่ซับซ้อนแต่เลือกที่จะมุ่งเน้นไปที่ประสบการณ์การขับขี่แบบแอนะล็อกอย่างแท้จริง ตัวถังคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งหมดถูกออกแบบ โดย Zagato Studio ออกแบบชื่อก้องจากอิตาลีที่เน้นความเรียบหรูแต่แฝงไปด้วยพลังอันเหลือล้นผู้ออกแบบเลือกที่จะไม่ใช้สปอยเลอร์หรือปีกขนาดใหญ่ แต่ใช้เทคนิคการจัดการกระแสลมชั้นสูงเพื่อสร้างแรงกด downforce อย่างสมดุล เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารคุณจะพบกับแนวคิด Analog is Art ที่เห็นได้ชัดเจน ไม่มีหน้าจอใดๆเลย มีเพียงมาตรวัดเข็มคลาสสิกสามวงหลังพวงมาลัยหนังแท้ที่มีปุ่มเพียงสองปุ่มเท่านั้น ปุ่มสตาร์ทเครื่องและปุ่มเลือกโหมดการขับขี่ ที่น่าตกใจคือเบาะนั่งไม่สามารถปรับได้ แต่สามารถปรับระยะแป้นเหยียบพวงมาลัย และคันเกียร์ได้เหมือนรถแข่ง เพื่อให้ได้ความรู้สึกที่ตึงที่สุด คันเกียร์มีความยาวการเคลื่อนที่ถึง สามจุดหนึ่ง นิ้ว ให้ความรู้สึกดิบๆที่นักขับตัวจริงโหยหา ห้องโดยสารประดับประดาด้วยวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์เปลือยผสมผสานกับไทเทเนียม และอลูมิเนียมแท่งขณะที่เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังคอนเนลีและแอลแคนทาราชั้นเยี่ยม แต่พลังที่แท้จริงซ่อนอยู่ใต้ฝากระโปรง เครื่องยนต์ V แปด ห้าจุดสอง ลิตร พร้อมซูเปอร์ชาร์เจอร์จาก Ford ขนาด แปดร้อยแปดสิบแปด แรงม้า แรงบิดสูงถึง หนึ่งพัน นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์ธรรมดา ห้า จังหวะแบบ dogleg ไปยังล้อหลังเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ กิโลเมตรชั่วโมงในเวลาเพียง สาม วินาที และทำความเร็วสูงสุดได้ถึง สามร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระบบขับเคลื่อนใช้เทคโนโลยีเฉพาะตัวหลายอย่างเช่น ระบบหล่อลื่นแบบแห้ง ไรซัม เพลาข้อเหวี่ยง และลูกสูบที่ออกแบบพิเศษ ระบบ อี ซี ยู ปรับแต่งเฉพาะและซอฟต์แวร์ เอ บี เอส เวอร์ชันพิเศษ โครงสร้างหลักเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งคันตั้งแต่โมโนคอกไปจนถึงซับเฟรมหน้า หลังติดตั้งระบบกันสะเทือนแบบ double wishbone กับโช้คอัพ Bilstein Capricorn Group วางแผนจะผลิตเพียง สิบเก้า คันทั่วโลกในปี สองพันยี่สิบหก จำหน่ายเฉพาะในยุโรปเท่านั้นในราคาเริ่มต้น สองจุดเก้าห้า ล้านยูโร ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท คุณคิดอย่างไรกับแนวคิด รถขับขี่แท้แบบนี้เป็นการย้อนยุคที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์ หรือเป็นการดื้อดึงที่ต่อต้านความก้าวหน้าของเทคโนโลยี แสดงความคิดเห็นของคุณด้านล่าง